บอกแล้วสำคัญที่ใจถ้าใจกังวลใจกลัวใจ กังวลโอ้โหใช่ไหมถ้าใจไม่กลัวจะอย่างทุกอย่างดี
นี่ ไม่ใช่เป็นหวัดนะเป็น Stroke นะ
ใช่ Stroke นะเนี่ย ตอนตอน
มาเจอป้ารวยน่าตกใจมากเลย <laughs> หน้าตาสดใส
ไม่แต่เจ๊จริงๆนะตั้งแต่วันที่เริ่มอ่อนแรง เฮ้ยยังยังพูดเล่นนะตอนที่รู้
อ่าว่า
เฮ้ยแผ่นดินไหววะ แผ่นดินไหว ไม่มันรู้สึกว่างงเงงงเงง หันไปข้างหลังมีเครื่องวัดความดัน
คำว่างงเงก็คือ อย่างนี้ค่ะอาการงงเงค่ะ
ไม่ไม่นิดนิดหน่อยไม่ไม่มาก
อ้าวเหรอ อืม
ไม่มาก
งงเงนิดหน่อยใจแน่วแน่
นี่ก็ เมื่อก่อนตอนอยู่ตอนที่ยังทำงานอยู่นะ ห้องเสียนิดเดียวเป็นกลัวจะตายก็ตอนเป็นนักเรียนพยาบาลนะเป็นลมชาคนใกล้ว่าช่วยนักเรียนงั้นแต่นักเรียนเป็นลมแล้วตอนนั้นใส่ชุดนักเรียนพยาบาลอยู่พอข้างหลังตอนนั้นทำงานแล้วใช่ไหมท้องเสีย นี่ไม่ไม่เป็นลมในห้องน้ำนะมันเป็นที่ประตูหน้าบ้านหน้าห้องหน้าแฟลตนะเพื่อนไปตื่นอีกที่นึงไปเยี่ยมมาถึงอ่าตึกมาเหตุนอนได้น้ำเกลือต๊อกต๊อกอ้าวก็ต้องเยี่ยมมานอนได้ไม่รู้สึกตัวเลยว่ารถรถแอมบูเลนซ์ไปรับถึง
อืม แสดงว่าจิตมันอ่อนแอเมื่อก่อนแต่ตอนนี้มีบุญมากจิตแข็งแกร่งขึ้นไม่กลัว
ตอนนี้ไม่กลัวเลย ไม่กลัวตอนนี้ไม่กลัว
วันเรื่องใจที่สำคัญมากเลยนะ
เมื่อก่อนนั้นแค่ท้องเสียครั้งเดียวนี่ก็กลัวตัวเองสั่นตัวสั่นด้วยนะ
อืม
กลัวตอนนี้ไม่กลัวนี่ขนาด Stroke รู้ตัวว่าตัวเอง Stroke แล้วยังไม่กลัวเลยเฉยๆเลย
อ่า แสดงว่าพัฒนาทางจิตวิญญาณมากขึ้นเลยครับพี่สำรวย
จนจนเดี๋ยวนี้นะไม่มีจิตจิตไม่ตกเลยนะ
อืม
จิตไม่ตกเลย
เยี่ยม นี่ไม่หวั่นไหวแล้วเรื่องความตรงความตาย
ไม่หวั่นไหวตายก็ตาย
สบายมาก
ท้องนี่คือถ้าเราถ้าเราเต็มใจตาย
ใช่ถ้าเราทำเต็มที่แล้ว
อืมเต็มที่แล้ว
มันจะมีสะสมอยู่ในจิตอย่างมั่นคง
อืม
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ
มันอยู่ที่ใจ มันอยู่ที่ใจ มันอยู่ที่ใจแล้วมันอยู่ที่ใจ